สวัสดีครับผมช่างเป้จากร้าน Smile IT นะครับ ตอนนี้เรามา อยู่กับเครื่อง Dell Inspiron นะครับ 3421 นะครับเป็นตัว 14 นิ้ว อาการที่มาเนี่ยก็คือเปิดติดนะครับแต่ว่ามีเสียงร้อง2ตีดนะครับตีดตีด อย่างนี้นะครับ ก็ดังอย่างนี้อยู่เรื่อยๆนะครับตรวจเช็คแล้วเนี่ยมันเป็นที่ ชุดภาคแรมนะครับไม่ทำงาน ก็ได้ทำการซ่อมตัวในส่วนของภาคแรมนะครับ ไปแล้วก็ทำการเปลี่ยนตัว ฐานไบออสไปด้วยนะครับอันนี้ ฐานไบออสหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับเป็นฐานเม็ดกระดุม ซึ่งทำหน้าที่เป็นระบบ RTC นะครับ ตอนนี้ก็ทำการ เปลี่ยน ซ่อมในชุดของภาคแรมเนี่ยเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องดูกันเลยดีกว่านะฮะ ครับตอนนี้ก็เปิดติดขึ้นมาแล้วนะครับไม่มีเสียงร้องอะไรแล้ว สามารถเข้าไปที่หน้า BIOS ได้ โอเค ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่มีเครื่องเดลนะครับมี อาการที่มีเสียงร้องนะครับไม่ว่าจะร้องกี่ตีดก็แล้วแต่นะครับก็ สามารถทักมาสอบถามของทางร้านก็ได้นะครับ หรือว่าจะ นำเข้ามาให้ที่หน้าร้านลองเช็คให้ก็ได้นะครับผมหน้าร้าน Smile IT นะครับก็มีทั้งหมด5สาขานะครับมีที่ Mega Bangna Terminal Asok นะครับ Union Mall ลาดพร้าว The Mall บางกะปินะครับแล้วก็ที่สำนักงานใหญ่อยู่ที่ประเวศนะครับผม โอเคผมขอสรุปงานไว้สั้นๆเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ